สวัสดีครับ ผมอุนจิแมนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มของลาในสไตล์ของผมนะครับ อ่า เริ่มจากออกไอเทมนะครับ ผม ผมออกกิ่งไม้มาเก้าอันเลยนะครับ ที่เอาไปกินต้นไม้ ออกวาดมาด้วย ออกไอเทมแบบ เหมือนใครหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ แต่นี้ถ้ามีตัวซับซื้อหวานให้เราก็ซื้อยาแดงมาก็ได้นะครับ อันนี้ก็หวาดตรงนี้ก็ได้ หรือไม่ก็หวาดตรงนี้นะครับ
ระวัง
เผื่อเขาเดินเข้ามาในป่าเราอย่างเงี้ย เขาเดินเข้ามากวนเรา เราจะฟาร์มลำบาก ยิ่ง เอ็ม เอ็ม อาร์ สูงๆนี่ชอบมากวนเลยครับ อ่า นี่โชคดีอยู่นะครับ ข้ามไม่ทันไม่เป็นไรครับ รีบมานี่ก่อน ไปแตกกองเล็กครับ วิ่งเลย กินยาเรื่อยๆ โซม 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 อันนี้รีบคายหมดนะครับ อันนี้ยังไม่เกินสามสิบเจ็ดนาทีเราก็ฆ่าไปเลยนะครับ ไม่ต้องลากออกมาก็ได้ อือหือโกเลมอย่างนี้
One of your structures is under attack.
ไวฮันเตอร์ ไวฮันเตอร์ โอ้โห ไวฮันเตอร์อีกแล้ว เรียกว่าดวงไม่มีจริงๆ โชคร้ายมาก สองกองเป็นไวฮันเตอร์ แย่ครับ อย่างนี้แย่ครับ ขออาสามนำนะครับ ฟาร์มไวตีแรง regen เร็วครับ ไม่ใช่ตีแรงครับ ออร่ามันแรง พลังลดเรื่อยๆ สามสิบวิต่อหน่วยนะครับ โอ้โห ไวฮันเตอร์ แม่เจ้า แม่เจ้า โอ้โห อันนี้ผมใช้เทคนิคการเดินเอานะครับ ไม่ตีครับ วิ่งอย่างเดียว จริงๆมันน่าจะง่ายกว่านี้อ่ะ ถ้ามันไม่มีไวฮันเตอร์เยอะขนาดนี้อ่ะ โอ้โห ผมนี่อึ้งเลยครับ โอ้ยาหมดแล้วอ่ะ ไอเทมอาจจะช้ามากๆเลยครับ ตอนนี้ อันนี้จริงๆเราต้องรีบซื้อของมาก่อนนะครับ ส่งของ นี่เอามาก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะลากคลิปอีกชุดหนึ่ง เราอึดอยู่แล้ว อย่าไปกลัว
Maybe I'll even get in shape. I'll give the minions a break. A small break.
แต่ผมเซ็ง Wild Hunter สองกองนี้มากเลย
I can change.
Wild Hunter และ Wild Hunter อีก
Destroying stuff. Have champagne. You don't count. Prepare for battle.
ถ้าเลือกลาก creep ผมเลือกลากกองนี้ดีกว่า
Stop destroying stuff. Have champagne.
One of your structures is under attack.
Stop destroying stuff. Have champagne.
ต้องเคลียร์ Wild Hunter ก่อนครับ
Get in shape. Stop destroying
โอ้โห เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย
I'm turning over a new leaf. I'm high on life. I can change. I don't need to feel angry, but I feel you.
ตีรัวๆเลยครับ
A new stress. I'm turning over a new
รอ last shot
Maybe I'll even get in shape.
พลาดไปแล้วหนึ่งศพ
New leaf. Stop destroying stuff. Have champagne.
พลาดไปสองตัว
I can change. You don't count.
One of your structures is under attack.
โอ้ คีป โอ้
Damn it. I was trying to be nice.
พลาดแบบสุดๆเลย ครั้งนี้
Prepare for battle. Stop destroying stuff. Have champagne.
ติครับ เวลหกแล้ว
Turning over a new leaf. I'm high on life. New Year cheer. Stop destroying stuff. Have champagne. I'm turning over a new leaf. New Year cheer. Destroying stuff. Have
ดูท่าจะลากไม่ได้นะครับ
I'm turning over a new leaf.
ใช้สัญชาตญาณล้วน
People are going to see a new, classy me.
Stop destroying stuff. Have champagne. I can change.
แปดนาทีแล้ว
I don't need to feel angry.
อือไม่ติดด้วย ไม่ เป็นไร
Kill you.
อันนี้เราวิ่งวนนะ ครับ
I'm turning over a new leaf.
สำหรับผมอย่าให้ตัวที่มันแบบตีแรงๆมันตีเราบ่อยอะ
Change. I'm high on life. Damn it. I was trying to be nice. Maybe I'll even get in shape. I can change. Maybe I'll even get in shape. I'm high on life.
เฮ้ย ออกไป ออกจากวง
Get in shape.
อือหือ creep อดอีกแล้ว
High on life.
fail ครับ fail รัวๆณจุดๆนี้
Destroying stuff. Have champagne.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
I'm turning over a new leaf.
ได้อยู่ ได้อยู่
One of your structures is under attack.
I don't need to feel angry before I kill you.
เออ creep ค่อยน่า
Trying to be nice.
ค่อยยิ้มได้หน่อย
One of your structures is under attack.
Destroying stuff.
คีปตีแรงดีจังเลยวิ่งวนแม่งเลย
I'm high on life. I'm turning over a new leaf. I'm high on life.
ประมาณ เก้านาทีสี่สิบวินะครับ ได้แวน
So
ได้ Helm of the Black Legion นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับการฟาร์ม เมื่อกี้นี่ fail ไปหน่อยครับ Wild Hunter นี่รัวๆเลยครับ กลับมาอีกครั้งครับ ก่อนนิดนึง เก่งรอเลยครับ
Fatal choice. On fire. I'll incinerate them. Dust to dust. Time is passing. On fire.
วิ่งออกมาเลยครับ ลาก creep จุดนี้
On fire.
slow slow
Time is passing. On fire.
One of your structures is under attack. One of your structures is under attack.
Time is passing.
มาฟาร์มมันที่กองเดิมครับ ที่เราทำไว้
Fatal choice.
ตอนนี้ยังไม่ถึงวินาทีที่สามสิบเจ็ดนะครับ เราก็ฆ่าไปเลย
Time is passing.
แต่ตัวนี้เสี่ยงละ เอามาข้างนอก โอเค สวยงาม เตรียมลาก creep ครับ
At last. Time is passing. At last.
ไม่ติดด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ
Dust.
โอ้โห ตัวนี้ไม่ไหว
For now.
โซมครับ
Time is passing. You dare speak to me.
ฟาร์มกองง่ายๆ ก่อนแล้วกัน ให้เวลสามก่อน
Last. I'll incinerate them. Time is passing. Fatal choice. At last.
โอเค
On fire.
ลากอีกสักชุดหนึ่ง
Know the power of an immortal. Time is passing. At last. Fatal choice. Ashes to ashes. For now. Dust to dust. Time is passing. At last.
คุณยาเลย อย่างนี้
On fire. Time is passing. Ashes to ashes. I'll incinerate them. Fatal choice. Time is passing. For now. At last.
ไม่มีอยู่แล้วเนาะ
Time is passing.
ตามนี้ต่อครับ
Fatal choice. For now. On fire. I'll incinerate them. Dust to dust. At last. You dare speak to me? For now.
ออกมาก่อนนะครับ รอ รอ รอไล่อีกทีหนึ่ง
On fire.
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน
At last.
ประเด็นหลักคือไม่ต้องท้ออย่าให้ตีมากครับ สเกลตีไม่ค่อยแรง อืม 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 หวดหลัง โอเค
Ashes to ashes, at last. On fire. Fatal choice. Time is passing. At last. Time is passing.
วิ่งอย่างเดียวครับ เทคนิคการ โอ้ ติด ติด ยา
Time is passing. Ashes to
โอ้โห ดูท่าจะไม่ไหว ตัวยิง ถ้าไม่มีตัวยิงนี่สบาย เอาคลิปทีละกองก็ได้ โอ้ย ตายข้างนอกซะด้วย อย่างนี้แหละครับ
Fatal choice.
โอ้โห ไม่ไหว เอาของของ
Power of an immortal. Fatal choice.
One of your structures is under attack.
Choice. Time is passing.
โอ้ พลาด พลาด
Fatal choice. Time is passing.
คลิปตรงนี้เอาไม่ทัน
Time is passing.
One of your structures is under attack.
At last. Fatal choice.
อ่าแปดนาทีครับ อืม จริงๆน่าจะได้ไวกว่านี้สัก หนึ่งนาทีได้อะถ้าเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้นี้ตายนะครับ ก็น่าจะได้สักเจ็ดนาที เราซื้อยามาช้าไปหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แปดนาทีครับ ลาได้ Helm of the Black Legion ครับ ต่อมาจะเป็นเทคนิคการฟาร์ม creep ของลานะครับ ด้วยไอเทมที่มีไม่มาก เราไปดูกันเลย สมมติเราได้ creep สามกองนะครับ ผมจะ เมื่อกี้ก็ทำให้ดูไปแล้วครับ เทคนิค ถ้าเราไปสู้ตรงๆ ไม่มีทางไหวแน่ครับ เรามีไอเทมแค่นี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่ายังไง สมมติเราเวลห้า ผมอัพสาม สามนะครับ พยายามให้ creep กองกลางอ่ะ กองที่แบบ มี creep อ่อนๆมาตีครับ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ประมาณนี้ครับ วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งรักษาระยะดู creep พยายามให้ไฟมันโดน creep อะครับ วิ่งหนี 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 วิ่งตาม ประมาณนี้ วิ่งหนี วิ่งตาม วิ่งหนี ตาม อ่า ก็ประมาณนี้ครับ กำจัด creep ได้ ทั้งกองเลยครับ โดยไม่ต้อง มีไอเทมอะไรมากมาย ขอบคุณครับ